สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็ทักทายกันก่อนนะครับกับแฟนชาวลูกหนังทุกท่านมาพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับศุภชัย บอลเด็ดครับกับโปรแกรมฟุตบอลที่มีมาฝากกันประจำวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 โดย 4 คู่ที่ได้หยิบยกมานั้นก็จะมีคู่แรกอาตาลันตาจะเปิดรังรับการมาเยือนของซาแลนิตานาคู่ที่2ฮิโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาราเบสคู่ที่3เบอร์มิงแฮมจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้และคู่ที่4สปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของปอโตส่วนทิศทางของเกมนั้นจะไปในทางไหนกันบ้างเรามาติดตามกันครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่มีมาฝากกันจากทีมงานศุภชัยของเรากันด้วยครับก่อนจะเริ่มกันในเกมคู่แรกเรามาสรุปผลงานแนวทางการชี้ชัดของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับคู่แรกปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังพบกับไบรตันสำหรับเกมคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มาได้2ประตูจากกาเบรียลเชซุสในนาทีที่ 53 และไคฮาแวร์ตในนาทีที่ 87 ก็จึงทำให้จบเกมเจ้าบ้านก็เอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์2-0 กับชัยชนะของอาร์เซนอลในวันนี้ก็ทำให้แนวทางการชี้ชัดของเราก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปครับ คู่ที่ 2 หงแดงลิเวอร์พูลเปิดรังพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกับเกมคู่นี้ทั้ง 2 ทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจบเกมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์0-0 คู่ที่ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดรังพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นก็มาได้ 3 ประตูรวดจากทางด้านวิกเตอร์โบนิเฟส เจเรมี่ฟิมปรงและฟลอเรียนเวสจบเกมเจ้าถิ่นเลเวอร์คูเซ่นก็เปิดรังเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ด้วยสกอร์3-0 ด้วยผลสกอร์แบบนี้เองก็จึงทำให้แนวทางการชี้ชัดของเราก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปครับ คู่ที่ 4 เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดรังพบกับม้าขาวสตุ๊ตการ์ตสำหรับเกมนี้เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะสตุ๊ตการ์ตไปได้ด้วยสกอร์3-0 คู่ที่ 5 ลาซิโอเปิดรังพบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานและก็เป็นเลาตาโรมาติเนสและมาคัสตูรามมาช่วยบวกคนละ1ประตูให้ทางด้านทีมเยือนทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะลาซิโอไปได้ด้วยสกอร์2-0 และก็จึงทำให้แนวทางการชี้ชัดของเราในคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปอีกหนึ่งคู่ครับ คู่สุดท้ายราชันชุดขาวเรอัล มาดริดเปิดรังพบกับเบียริลโดยทางฝั่งเจ้าบ้านทัพราชันชุดขาวก็มาได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮมโรดิโกราฮิมดิอาสและลูก้าโมดริชส่วนทางฝั่งทีมเยือนบีริลนั้นก็มาได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ 54 จากโฮเซ่หลุยโมราเลสจบเกมในคู่นี้เจ้าถิ่นราชาชุดขาวเรอัล มาดริดก็เปิดรังถล่มเบียริลไปด้วยสกอร์4-1 ด้วยสกอร์แบบนี้เองก็จึงทำให้แนวทางการชี้ชัดของเราในคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปอีกหนึ่งคู่ครับ กับเกมคู่แรกอาตาลันตาจะเปิดรังรับการมาเยือนของซาแลนิตานากับราคาไม้กั้นก่อนเกมนั้นก็อยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งสำหรับกระแสในทางต่างประเทศตอนนี้เองก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับที่ในตอนนี้มีการปรับตัวของผลตอบแทนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องถือว่าราคาที่ให้มานั้นก็สูงพอตัวเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูผลงานการเจอกันในนัดที่ฝั่งอาตาลันตาเป็นเจ้าบ้านแล้วนั้นถึงแม้ว่าการเจอกันในนัดล่าสุดอาตาลันตา จะเปิดรังถล่มซาแลนิตาน่าไปถึง8-2 ก็จริงครับแต่นั่นก็เป็นเกมเดียวเท่านั้นที่ทางฝั่งอตาลันตาเอาชนะซาแลนิตาน่าในรังไปได้โดยที่อีก2เกมนั้นก็เสมอกันไปทั้ง2เกมซึ่งผลงานของทางฝั่งอตาลันตาเองตอนนี้2เกมที่ผ่านมาก็เปิดรังเอาชนะเอซีมิลานมาได้ด้วยสกอร์3-2 และในอีก1เกมที่ผ่านมานั้นก็บุกไปถล่มลากูฟเชสโตฮาวามาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์4-0 ซึ่งถ้าเราจะเอาผลงานในรังของพวกเขาเองแล้วนั้นแม้ว่ามีบางเกมที่ทำได้เพียงแค่เสมอหรือแพ้ไปแต่ถ้าเราสังเกตดีๆทีมเหล่านี้จะเป็นทีมในโซนหัวตารางทั้งหมดเลยครับโดยในทีมกลางตารางหรือท้ายตารางนั้นอตาลันตาก็ตบมาทั้งหมดทั้งเจนัวกายาลีหรือแม้กระทั่งมอนซาทางฝั่งผู้มาเยือนทีมอันดับท้ายตารางอย่างซาแลนิตาน่าเองนั้นแม้ว่าผลงานใน5นัดที่ผ่านมาจะเก็บคะแนนไปได้ถึง4คะแนนก็จริงครับแต่ใน2นัดที่ผ่านมานั้นผลงานก็ร่วงลงไปเหมือนเดิมกับการที่พวกเขาเองนั้นบุกไปแพ้กับฟิออเรนติน่ามาถึง3-0และในนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็เปิดรังโดนโบโลญญาบุกมาเฉือนไปด้วยสกอร์2-1จึงทำให้2เกมที่ผ่านมานั้นก็เสียไปถึง5ประตูเลยทีเดียวครับกับความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ทางด้านเจ้าถิ่นอตาลันตาก็จะยังคงขาดตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง4รายตอนนี้ได้แก่ลาฟาเอลโตลอยโฮเซ่หลุยปาโลมิโนเจลูกาสกามากาและเอลบิดันตูเร่ส่วนในการจัดทัพมาในเกมวันนี้นั้นทางด้านกุซืออย่างเจียนเปียโรกราสเปรินีก็จะจัดทัพให้ลูกทีมของเขานั้นมาในแผน 3-4-1-2 โดยในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนั้นจะวางทางด้านเทิร์นคูฟไมเนอร์คอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างอาเดโอล่าลุกมันและชาวเดอเคแตแลเล่ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนซาแลติตาน่าเองนั้นในนัดนี้ก็จะยังคงไม่มีชื่อของเฟเดริโกฟาเซโอกองหลังของทีมที่คงติดโทษแบนอยู่ในตอนนี้ส่วนในรายของผู้รักษาประตูอย่างกิเลโมโอชัวก็จะยังไม่สามารถลงสนามได้เนื่องจากยังคงมีการบาดเจ็บอยู่เช่นกันครับส่วนในการจัดทัพมานั้นทางด้านกูซืออย่างฟิลิปโปอิซากิก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในแผน 3-5-2 โดยในมิดฟิลด์แดนกลาง3รายนั้นจะวางทางด้านลาซาน่าคูดิบาลีมาเตอุสเลกอฟสกี้และอันโตนิโอคานเดวาลงปักหลักเป็นมิดฟิลด์แดนกลางในวันนี้โดยจะปล่อยให้คู่กองหน้าอย่างชุกวูบุยเคมอิกเวเมซี่และโบเรเยเดียคอยเป็นคู่หน้าเป้าตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ครับกับไม้กั้นในตอนนี้ครับราคาก็ได้อยู่ที่1ลูกครึ่งโดยที่ในกระแสของทางฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ยังคงมีการปรับตัวลดลงของผลตอบแทนที่มากกว่าแม้ว่าจะมีบางกระแสบางสำนักที่มีการปรับลงของอัตราผลตอบแทนในฝั่งเสมอก็ตามครับแต่ด้วยตอนนี้เองที่ผลงานของทางฝั่งทีมเยือนที่ย่ำแย่แม้จะมีเกมที่เก็บชัยชนะมาได้ก็จริงแต่ผลงานที่ทำได้ดีส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นเกมในรังทั้งหมดครับแถมในตอนนี้ผลงานในแนวรุกของทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้นฟอร์มของพวกเขาก็กำลังเข้าฝักครับและกับเกมที่ได้เล่นในรังแบบนี้แม้ราคาจะออกมาแรงก็จริงแต่ผมก็ยังคงเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะยิงแซงได้นะครับและกับการคาดการณ์ของผมนั้นผมก็ให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอตาลันตาเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-0กับการชี้ชัดอตาลันตากล้ายิงครับ เกมคู่ที่ 2 ครับ จะเป็นศึกลาลิกาสเปน โดยทางจ่าฝูงคิโรนาจะเปิดรังรับการมาเยือนของอาราเบส กับไม้กั้นก่อนเกมในตอนนี้ครับ ที่เปิดมาที่ราคา 1 ตุงสำหรับในส่วนของกระแสต่างประเทศในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่น ที่ยังคงถูกยกให้มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้มากกว่า และกับกระแสที่ออกมานั้นก็สอดคล้องกับมุมมองของผมเองเช่นกันครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูผลงานของทางฝั่งอาราเบสในตอนนี้แล้ว แม้ว่าผลงานภาพรวมของพวกเขาจากใน 4 เกมที่ผ่านมา จะเก็บชัยชนะไปได้ 2 และก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวก็จริง แต่ใน 2 เกมนั้นก็เป็นการเอาชนะทีมรองบอร์ดไป 1 นัด และอีก 1 นัดนั้นก็เป็นเกมในรังที่สามารถเอาชนะทางด้านกาดาด้าไปด้วยสกอร์3-1 ส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นเองนั้น ผลงานก็ถือว่ายังแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ โดยในนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็บุกไปเอาชนะเจ้าบอลทุ่มบาร์เซโลนาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์4-2 จึงทำให้ผลงานในตอนนี้จาก 5 เกมที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใคร โดยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 4 และเสมอให้กับแอตเลติกบิลเบาไปอีก 1 เกม และที่สำคัญมีสถิติอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของทางฝั่งเจ้าบ้านมาฝากสำหรับนักลงทุนกันด้วยครับ ด้วยจากสถิติแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเรทราคาที่เปิดมาในราคา 1 ลูกนี้เอง เชื่อหรือไม่ครับว่า 5 นัดที่ผ่านมาของคิโรนานั้น พวกเขาก็เก็บราคากินกำไรไปได้ทุกเกมเลยครับ ซึ่งในการกินราคานั้นก็ยังสวนทางกับการกินราคาของทางฝั่งทีมเยือนเช่นกัน ที่พวกเขาเองนั้นก็ไม่เคยกินราคาจากเรทนี้ได้เลยสักเกมสำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ ทางด้านเจ้าถิ่นคิโรนาในนัดนี้พวกเขาก็จะไม่มีรายชื่อของคริสเตียนซูอานีศูนย์หน้าตัวเก่าทีมชาติอุรุกวัยที่ในตอนนี้ยังคงติดโทษแบนอยู่ ส่วนในรายของตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่นั้นก็มีอยู่ด้วยกัน 3 รายได้แก่ยานเกลเอเรราโทนี่บียาและบอคากาเซียสำหรับการจัดแผนมาในเกมนัดนี้ ทางด้านกุซืออย่างมิเชล ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในหมาก 3-4-2-1 โดยจะวางทางด้านอีบันมาติน และอเล็กกาเซีย คอยเป็นตัวคุมเกมในแดนกลาง ในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรุกนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของซาบิโอ และวิกเตอร์ซีซานคอฟ คอยประสานงานร่วมกันสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอาเต็ม ดอฟเบียกส่วนทางฝากฝั่งทัพทีมเยือนอาราเบสนั้น ในเกมนัดนี้ก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของอับเดลอัฟกา กองหลังตัวหลักชาวโมร็อกโกที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ในนัดนี้ โดยที่จะมีตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอีก 2 รายนั้นได้แก่จูเลียโน ซิเมโอเน่และอเล็กซานดราเซลาส่วนในการจัดทัพมานั้น คาดว่าพวกเขาก็จะมาสู้ด้วยแผน 4-2-3-1 โดยจะวางทางด้านชอนกูริดี้ ลุยริโอคา และแอบเดอร์รามานเรเบกคอยเป็น 3 ผู้เล่นแนวรุกสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างซามูโอโมโรเดียน คู่นี้ราคาก็ยังไม่ได้ขยับไปทางไหนครับ ยังคงอยู่ที่ราคา 1 ลูกเท่าเดิม และถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาจะไม่มีการขยับไปทางไหนก็จริง แต่กระแสในต่างประเทศนั้นก็ยังเทไปทางฝั่งเจ้าถิ่นทั้งหมด แต่ในมุมมองของผมกับราคาน้ำที่ยังคงตึงๆอยู่นั้น ซึ่งน่าจะมาจากผลงานในนัดเยือนของอาราเบสครับที่ในช่วง 4 เกมหลังของพวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวให้กับบาร์เซโลนาแถมนัดนั้นยังแพ้ไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น แต่ในมุมมองของผมนั้นกลับคิดว่าเกมที่อาราเบสออกไปแพ้กับบาร์เซโลนามานั้นถึงจะไม่ขาดก็จริง แต่ก็ยังว่าครับเพราะผลงานของทางบาร์เซโลนาเอง ตอนนี้พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดี ถ้าจะเอามาเทียบกับคิโรนาตอนนี้ ผมยังคงยืนยันครับว่าคิโรนาฟอร์มดูดีกว่าเยอะ แถมผลงานของแนวรุกในนัดที่ผ่านมานั้น ก็ยังกดใส่บาร์เซโลนาไปถึง 4 ประตูอีกด้วย และกับเรทที่ราคา 1 ลูกนี้ ผมก็ยังคงมั่นใจครับว่าคิโรนานั้นจะยิงผ่านไม้กั้นในนัดนี้ไปได้กับสกอร์ที่คาดคิโรนาเปิดรังซัดชัยไปด้วยสกอร์2-0ครับ มาต่อกันกับเกมคู่ที่ 3 ครับ เกมนี้เราจะมาอยู่กันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยทางเจ้าถิ่นทีมลูกโลกเบอร์มิงแฮมจะเปิดรังรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กับราคาไม้กั้นก่อนเกมนั้นก็อยู่ที่ราคา 1 ลูกครับสำหรับเกมในคู่นี้อันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ก็ต่างกันถึง 16 อันดับเลยนะครับ โดยเจ้าถิ่นในตอนนี้พวกเขาอยู่ถึงอันดับที่ 17 ของตาราง และทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองก็ยังรั้งจ่าฝูงของลีกแชมเปี้ยนชิพอยู่ แต่พวกเขานั้นมีคะแนนเท่ากันกับรองจ่าฝูงอย่างอิปสวิชทาวน์อยู่ที่ 52 คะแนน แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะแซงได้ เพราะว่ายังแข่งน้อยกว่าคู่แข่งอยู่1นัดครับสำหรับผลงานของทีมเยือนในตอนนี้ หลังจากที่พวกเขามีหลุดแพ้ไป 2 นัด ให้กับมิดเดิลสโบรและลีดยูไนเต็ดมา แต่ใน 3 เกมที่ผ่านมานั้น พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 3 เกม โดยในนัดล่าสุดก็เปิดรังเอาชนะมิลวอลมาได้ด้วยสกอร์3-1 และ 1 ใน 3 เกมที่พวกเขาเอาชัยชนะมาได้นั้น ก็ยังมีเกมเยือนนอกรังที่สามารถบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชมาได้ด้วยสกอร์2-1 ในส่วนของทางฝั่งเจ้าถิ่นเองนั้น ผลงานในนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็สามารถบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้มาด้วยสกอร์1-0 จึงทำให้ผลงานภาพรวมใน 5 เกมที่ผ่านมานั้น ก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 และแพ้ไปอีก 2 เกม โดยที่ผลงานใน 2 เกมที่พวกเขาแพ้ไปนั้น ก็เป็นเกมนัดเยือนทั้งหมดเลยครับ และในคู่นี้ผมก็ยังมีสถิติการกินราคาย้อนหลังมาให้ได้ติดตามกันครับ โดยกับราคาที่เปิดมาที่ 1 ลูกนั้น ในฐานะที่ฝั่งเบอร์มิงแฮมเป็นรอง ใครจะเชื่อครับว่ากับเรทราคานี้ พวกเขาจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะกินราคากับเรทนี้ได้ทุกเกม และในส่วนของทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์เอง จากใน 5 นัดนั้นก็เอาชนะเรทราคาไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับ กับคู่นี้ครับที่ราคาไม้กั้นก็ยังอยู่ที่ราคา 1 ลูก โดยที่ในกระแสทางฝั่งต่างประเทศตอนนี้ ราคาก็ถือว่ายังแข็งอยู่พอสมควร แถมในเรทแฮนดิแคปเอเชียกับราคาค่าน้ำในตอนนี้ ราคาที่ให้มานั้นในมุมมองของผมก็ยังคงมองว่า ในฝั่งที่จะมีมุมกินราคาในเรท1ลูกนั้น ก็น่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมมากกว่า เพราะถึงแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นจ่าฝูงอยู่ก็จริงครับ แต่ผลงานในนัดเยือนของพวกเขานั้นมีหลุดมาหลายเกมแล้ว และเท่าที่ผมดูมานั้นในหลายๆเกมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ในการเก็บชัยชนะได้นั้น ก็จะเป็นเพียงแค่ชนะแบบเฉือนๆกับคู่แข่งไปแค่นั้นครับ และกับเกมนัดนี้ก็มีสิทธิ์ที่ผลจะจบลงด้วยสกอร์1-1 หรือไม่แน่เบอร์มิงแฮมถ้าจะแพ้นั้นก็ไม่น่าจะแพ้เกิน 1 ประตูขึ้นไปครับ กับการชี้ชัดเบอร์มิงแฮมน่าจะเปิดรังแบ่งแต้มได้ครับ มาถึงเกมคู่ที่ 4 ครับ จะเป็นบิ๊กแมตช์ในศึกปรีไมลาลิก้าของโปรตุเกส โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นในเกมนี้สปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดรังรับการมาเยือนของปอร์โต กับราคาไม้กั้นก่อนเกมของคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาปอปาสำหรับกระแสก่อนเกมในราคาต่างประเทศนั้น ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ ที่มีการปรับตัวของผลตอบแทนที่ลดลงมากกว่าในตอนนี้ ซึ่งกระแสนั้นก็ยังคงสอดคล้องกับผลงานในรังของทางฝั่งเจ้าถิ่นสปอร์ติ้งลิสบอนในตอนนี้ครับที่ถึงแม้ว่าผลงานในเกมนัดเยือนของพวกเขาอาจจะมีสะดุดไปบ้าง แต่ทว่าผลงานในเกมในรังของพวกเขาเองนั้นก็เก็บชัยชนะไม่ได้ติดต่อกันแล้วถึง 7 เกมด้วยกัน โดยที่ในเกมนัดล่าสุดนั้นก็เปิดรังถล่มสตวมกราสในเกมแชมเปี้ยนลีกมาได้ด้วยสกอร์3-0 โดยที่ใน 5 นัดเกมในรังตอนนี้ก็ยิงไปได้ถึง 19 และเสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองนั้น แม้ว่าใน 2 เกมที่ผ่านมาจะเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด แต่ก็อย่างว่าครับ 2 เกมนั้นก็เป็นเกมในรังของพวกเขาทั้งหมด ส่วนในผลงานเกมนัดเยือนช่วงนี้ ก็มีสะดุดให้เห็นไปถึง 2 เกมด้วยกัน โดยในเกมนัดล่าสุดนั้นก็บุกไปแพ้กับเอสโตริลไปด้วยสกอร์ 3-1 เรามาดูทางด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่กันบ้างครับ โดยในทางฝั่งเจ้าถิ่นสปอร์ติ้งลิสบอนในตอนนี้ จากรายงานที่ได้มา พวกเขาก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของทางด้าน เยเรเมียเซนยุส อีวานเฟรสเนดาและเจนี่กาตาโม 3 ตัวผู้เล่นของทีมที่คงมีการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้สำหรับเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างรูเบนอโมริม ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมของเขานั้นมาในหมาก 3-4-3 โดยในแดนกลางนั้นจะวางทางด้านริคาโด เอสกาโยและฮิเดมาสะโมริตะยืนทำหน้าที่คุมเกมแดนกลางในวันนี้ โดยในสามประสานแดนหน้านั้นจะเป็นทางด้านเปโดกอนคาเวส มาคัส เอ็ดเวิร์ด และวิกเตอร์ คิโอเคเลส ยืนเป็นสามประสานล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ ส่วนในฝั่งของทางทีมเยือน FC ปอร์โตนั้น ในนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างเซอร์จิโอ คอนไซเซาก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านซามูเอล อีวาน มาคาโน และกราเบียล เวลอน 3 ตัวผู้เล่นที่คงมีการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้ ส่วนในการจัดทัพมานั้น ก็คาดว่าพวกเขาน่าจะมาในแผนเก่ง 4-4-2 โดยในแดนกลางในนัดนี้จะใช้ผู้เล่นตัวหลักอย่างเวนเดอร์สัน กาเลโน และเซเฟน อุสตากิโย ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนในคู่ศูนย์หน้าของพวกเขาในเกมนี้นั้น ก็ยังคงเป็นของเอวานิสันและเมดี้เทเดมีกับราคาของคู่นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาครับ และด้วยกระแสในตอนนี้ทั้งในฝั่งแฮนดิแคปเอเชียและฝั่งกระแสต่างประเทศก็ยังคงเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นทั้งหมด ซึ่งกระแสนั้นก็ยังคงสอดคล้องกับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นสปอร์ติ้งลิสบอนมากๆครับ ที่ผลงานในรังของพวกเขานั้นก็ชนะติดต่อกันมาได้แล้วถึง 7 เกมติดต่อกัน แม้ว่าทีมที่เจอส่วนใหญ่นั้นอาจจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งก็จริง แต่มันก็จะเพิ่มให้ความมั่นใจของพวกเขาสู้กับเกมในนัดนี้ได้ครับ กับการชี้ชัดสปอร์ติ้งยิงได้ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากไว้เป็นแนวทางในช่วงค่ำคืนนี้กันก่อนครับ คู่แรกอาตาลันตาจะเปิดรังรับการมาเยือนของซาแลนิตานาและกับการชี้ชัดของผมในคู่นี้ ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาตาลันตาต่อทางฝั่งทีมเยือนซาแลนิตานาไปในราคา1ลูกครึ่ง คู่ที่2คีโรนาจะเปิดรังรับการมาเยือนของอาราเบส และกับการชี้ชัดของผมในคู่นี้ ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นคีโรนาต่อทางฝั่งทีมเยือนอาราเบสไปในราคา1ลูก คู่ที่ 3 เบอร์มิงแฮมจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้และกับเกมคู่นี้ผมแค่อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์มิงแฮมรองทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ไปในราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่ง และคู่ที่ 4 Sporting Lisbon จะเปิดรังรับการมาเยือนของปอร์โต และกับเกมคู่นี้ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่น Sporting Lisbon ต่อทางฝั่งทีมเยือนปอร์โตไปในราคาปอปา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ